ม้าอรนภานะคะ ถึงกับขายรถคู่ใจคันเก่าทิ้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่แฟนหนุ่มเนี่ยได้เซอร์ไพรส์รถป้ายแดงคันใหม่ค่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักพิธีกรชื่อดังอย่างม้าอรนภานะคะ กฤษฎีซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านม้าอรนภาก็ได้ออกมาโพสต์รูปนะคะ อวดรถหรูคันใหม่ที่แฟนหนุ่มเนี่ยได้ทำการเปย์ให้นั่นเองต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าม้าอรนภาจะโดนสั่งปลดจากงานพิธีกรเนี่ยแต่ก็ยังคงมีแฟนหนุ่มเนี่ยคอย support คอยเปย์เห็นแบบนี้แล้ว เรียกได้ว่าชาวเน็ตเนี่ยก็อิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านของม้าอรนภานะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับรถคันเก่านะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ม้าอรนภาเนี่ยรักแล้วก็ใช้มันนานมากๆเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ตัดใจที่จะขายต่อหลังจากที่แฟนหนุ่มเนี่ยเซอร์ไพรส์นะคะ ซื้อรถหรูป้ายแดงคันใหม่มาให้ เรียกได้ว่าราชรถมาเกยถึงที่เลยนะคะ โดยทางด้านม้าอรนภาก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่ามาส่งลูกสาวไปอยู่บ้านใหม่ที่สุราษฎร์เป็นเด็กดีนะนั่นเองค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ